TCR Farm ปัจจุบันความต้องการในการบริโภคไก่ทั่วโลกยังคงสูงอยู่ เนื่องจากไก่เป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญ และมีราคาเป็นไปตามกลไกราคา นอกจากนี้ การสร้างแนวโน้มในการบริโภคอาหารที่มีสุขภาพดีเพิ่มขึ้น ก็ส่งผลให้ความต้องการในเนื้อไก่ยังคงสูงต่อไป นอกจากนี้ ยังมีการให้ความสำคัญกับความยั่งยืนในการผลิตไก่ โดยใช้วิธีการเพาะเลี้ยงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสัตว์ การใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตและจัดการฟาร์มไก่ก็เป็นที่นิยมอย่างมากในปัจจุบัน โดยผู้บริโภคยังมีความสนใจในความปลอดภัยของอาหาร และการเกิดความรับผิดชอบทางสังคมและสิ่งแวดล้อมในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีการผลิตที่ยั่งยืนมากขึ้นด้วย ในปัจจุบันประเทศไทยมีความสามารถในการผลิตไก่เพียงพอต่อความต้องการบริโภคในประเทศได้ โดยมีภูมิปัญญาและประสบการณ์การเพาะเลี้ยงไก่ที่มีมาอย่างยาวนานในประเทศ ซึ่งเป็นผลมาจากสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมและทรัพยากรทางธรรมชาติที่เอื้อต่อการเลี้ยงไก่ได้ดี การเลี้ยงไก่ในประเทศไทยมีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่นการจัดการอาหาร การควบคุมสุขภาพของไก่ และการจัดการสิ่งแวดล้อมในฟาร์ม เพื่อให้ไก่สุขภาพแข็งแรงและมีผลผลิตที่สูง นอกจากนี้การเคลื่อนย้ายเทคโนโลยีและการพัฒนาศักยภาพในการผลิตไก่ในประเทศยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับการเพิ่มขึ้นของความต้องการในตลาดในประเทศและต่างประเทศ ไก่สดจากประเทศไทยที่ผ่านมาตรฐานทุกอย่าง มีความต้องการที่ดีในตลาดทั่วโลก โดยเฉพาะในตลาดที่มีความต้องการสูงในอาหารอินทรีย์และความสะอาดทางสุขภาพ เนื่องจากไก่ที่ผ่านมาตรฐานสามารถให้ความมั่นใจในเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัยของอาหารที่บริโภคได้ นอกจากนี้การเลี้ยงไก่ในประเทศไทยมีการใช้วิธีการเลี้ยงที่มีความยั่งยืน และมีการจัดการที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ถูกนำเสนอในตลาดโลกได้อย่างกว้างขวาง นั่นหมายความว่าไก่สดจากประเทศไทยที่มีมาตรฐาน สามารถดึงดูดใจลูกค้าในตลาดโลกได้ โดยเฉพาะในกลุ่มลูกค้าที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพของอาหาร และความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม TCR Farm เป็นโครงการฟาร์มเลี้ยงไก่และโรงงานชำแหละแช่แข็ง ส่งออกขายต่างประเทศแบบครบวงจร 1. การทำฟาร์มปฏิบัติภายใต้มาตรฐานสากล แม่พันธุ์ที่ดี อาหารที่มีคุณภาพสูง สามารถผลิตไก่ที่มีน้ำหนักดีได้ภายใน 35-38 วัน 2. การทำฟาร์มมี 2 ลักษณะ คือทำฟาร์มเองกับลูกฟาร์มภายใต้สัญญา เพื่อให้ได้จำนวนไก่ต่อวันป้อนเข้าสู่โรงชำแหละและแช่แข็ง 3. มาตรฐานการเลี้ยงไก่ในฟาร์มพัฒนาไปเป็นไก่ยั่งยืน 4. โรงชำแหละและแช่แข็งดำเนินการภายใต้มาตรฐาน ISO และอยู่ใกล้กับฟาร์มเพื่อลดค่าใช้จ่ายด้านขนส่ง ดังนั้นในหนึ่งโรงงานชำแหละจะมีอย่างน้อย 10 ฟาร์มที่ป้อนไก่เข้าโรงงานสู่การผลิต 5. แผนการดำเนินโครงการแบ่งเป็น 3 พื้นที่คือจังหวัดลพบุรี จังหวัดนครปฐม และจังหวัดชลบุรี TCR Farm ฟาร์มไก่ยุคใหม่ ใส่ใจคุณภาพและสิ่งแวดล้อม